รายการพิเศษ เราสามารถที่จะเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลรายการพิเศษได้ ตรงรายการพิเศษก็คือตรงที่ในส่วนที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ คือส่วนรายการพิเศษ นะครับ ทีนี้เราจะทำการเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลรายการพิเศษ เราก็เข้าไปในส่วนของการตั้งค่า เลือกตั้งค่าเลือกรายการพิเศษ นะครับ ก็จะเห็นรายการพิเศษต่างๆ ที่เราได้เพิ่มไว้ นะครับ เราสามารถที่จะปรับปรุงแก้ไข รายการพิเศษพวกนี้ได้ หรือว่าเพิ่ม รายการพิเศษใหม่ได้นะครับ จากตัวอย่างนี้นะครับ ผมต้องการที่จะแก้ไขข้อมูลเพิ่มวิปครีมเนี่ยจากเดิม 15 บาทเป็น 10 บาทนะครับ แล้วเรามาทดลองเรียกใช้กันนะครับ สมมติว่าผมเลือกกาแฟเย็น คาปูชิโน่ แล้วก็ ลาเต้แล้วกันนะครับ ผมจะให้คาปูชิโน่เย็นเนี่ยเพิ่มวิปครีมนะครับ ก็เท่ากับว่าผมจะเพิ่มอีก 10 บาทนะครับ ก็เลือกรายการคาปูชิโน่เย็น เพิ่มวิปครีม ก็เพิ่มไปอีก 10 บาทนะครับ ก็คือ เป็นรายการพิเศษรายการเพิ่มเติม นะครับ เวลาที่เราพิมพ์ไปที่เครื่องชงนะครับ พิมพ์ไปที่เครื่องชง นะครับ ก็จะแสดงรายการที่เพิ่มไปด้วยนะครับว่า คาปูชิโน่เย็น 1 แก้วนะครับ เพิ่มวิปครีมนะครับ คนชงก็จะได้ถูกดูรายการชงถูกต้องนะครับ แล้วก็ชงตามที่ ได้ พิมพ์ไปนะครับ นี่คือรายการพิเศษ สามารถที่จะเพิ่มลบ แก้ไขต่างๆเกี่ยวกับรายการพิเศษได้นะครับ